สวัสดีครับ พอดีมีเปิดตู้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสองตู้นะครับ ตอนนี้ของล้นแล้วนะครับพอดีลูกค้ามาเอาคอม นะครับ ของล้นแล้ว เดี๋ยวผมพาดูของนะครับผม อาร์ สิบแปด เอฟ ดี นะครับ เนี่ย ข้างใน ตัวนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่มาด้าสอง แซด วาย โอ้นี่สวยกิ๊บเลยครับ อันนี้เป็น แอล สิบสาม บี อ่าเกียร์ใส่แจ็ค ที เค นะครับ แล้วก็เครื่องก็ไปใส่รถซิ่งนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งลงมานะครับ ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะครับ เค ยี่สิบ อ่า ตัวนี้ใส่ Accord ปาวานนะครับ อ่า แอล สิบสาม เกียร์ตรงนะครับ แอล สิบสาม ไอ ดี เอส ไอ เกียร์ตรงนะครับผม พี เอ สิบห้า เค สาม อันนี้นี่ อันนี้จะเป็นมาด้าสามนี่ อ่าเป็นมาด้าสาม สวยนะครับ สวยนะครับผม เอฟ ดี เอฟ ดี อีกตัวนึงนะครับ ที่เลื่อยยังอยู่เลยครับนี่ตัวนี้สวยกิ๊บเลยนี่สวยกิ๊บ อ่าเนี่ยกิ้งเลยครับผม อันนี้ แอล สิบห้า ไอ วี Tech นะครับ อืมนี่สวยครับ ที่ลงที่เลื่อยยังอยู่เลยนะครับ นี่ เค ยี่สิบ อ่าใส่ ซี อาร์ วี จี สอง นะครับ อ่า สองกับสี่มีหมดนะครับ แอล สิบห้า สาม เอ เก้าศูนย์ ตัวเนี้ยวิ่งมา สี่หมื่น โล สี่หมื่น กิโลนะครับ อ่า สาม เอ เก้าศูนย์ เครื่องญี่ปุ่นจะเป็น พัน ซีซี บ้านเราจะเป็น พันสอง นะครับ ใส่มิลาดแอคคาร์ดได้เลย มี เอช ยี่สิบสอง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอามาติดโชว์เลยนะครับ พอดีช่วงนี้ของลงเยอะ ไม่ค่อยว่างเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับ แล้วก็มี อาร์ สิบแปด ที่มาจาก เอฟ ดี โดยตรงเลยตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงครับ เอช อาร์ สิบสอง Sylphy เอ้ย โทษทีครับ เอช อาร์ สิบห้า เอช อาร์ สิบหก Sylphy ญี่ปุ่นจะเป็น พันห้าร้อย นะครับ อ่า บ้านเราจะเป็น พันหกร้อย ใส่กันได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นแปดหัวฉีด อ่า Sylphy นะครับผม นี่ M M เอ่อ เอ็ม อาร์ สิบแปด ใส่ทีด้าตัว พันแปดร้อย นะครับ อ่า ที่เหลือก็ยังจบ ฮอนด้าครับพวก อาร์ สิบแปด แอล สิบห้า ไอ วี Tech อันนี้ก็จะเป็น มิลาดแอคคาร์ด สาม เอ เก้าศูนย์ ทั้งแพรสองแพรผมพามาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ เอ็ม อาร์ ยี่สิบ นะครับผมใส่แทน่า เจ สามสอง ตัวสี่สูบ นี่ Duo สอง แซด อาร์ Duo ลงมาเยอะนะครับ แต่ว่าพี่ลองสังเกตดูนะครับ ถ้า Duo ใส่ Altis บ้านเรา มันจะมีเอ่อ วี วี สองตัวแท่นหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นมอเตอร์บิดแคมเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็ใส่ได้เลย อ่า นี่นะครับผม นี่ครับ Duo สังเกตดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาดูตัว Prius อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ อ่า สอง แซด อาร์ Prius นี่จะเป็นตัวไฮบริด ไฮบริดจะมี Solenoid วี วี ตัวเดียว อ่า แท่น แท่นก็ไม่เหมือนกัน ปั๊มน้ำก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่พวกนี้จะสวยเหมือนกันครับ ข้างในก็สวยเหมือนกันนะครับ Prius สังเกต สังเกตได้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าดูก็ได้ไม่มี ไม่มีไดชาร์จ Prius อ่า ถ้าเกิดไม่ถนัดดูอย่างนี้ก็ดูที่ Solenoid วี วี ครับ Prius จะมีตัวเดียว แต่ว่าเวลาใส่ Altis ก็จะต้องไปสับ สับ เอ่อ แคม สับฝา สับ สับเยอะครับ เอาตรงรุ่นไปดีกว่า มันจะง่ายกว่า แล้วก็พวก เค ยี่สิบ อันนี้ เค ยี่สิบ Body Steam เลยนะครับ โดยตรง Honda เค ยี่สิบ Steam ตรงๆเลยนะครับ อ่า สวยนะครับ อืม นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แอล สิบสาม บี จะใส่แก๊ส ดี เค ดี สิบสาม บี อ่า มีมาอีกแล้วนะครับ สวยกริบเลย นี่ใส่ซิตี้บ้านเราก็ไปใช้มูเล่หน้าเดิม เอาท่อนตรงไปใช้ด้วยกันได้เลย แล้วก็คนที่หา เอส ห้า Mazda สอง ดีเซล ผมมีมาอยู่ ห้า ตัวหรือ หก ตัวครับ ข้างในสวยๆเลยครับ นี่ครับ ข้างในสวยๆเลยนะครับ Mazda สอง ดีเซล เอส ห้า นะครับผม มีอยู่ ห้า ตัวหรือ หก ตัวที่ลงมาจำไม่ได้ แล้วก็มี เอส เอช ตัวหนึ่ง แต่ว่าผมน่าจะซ้อนไปแล้วนะครับ เพราะของมันเยอะจัด นี่ครับ เอส ห้า ดีเซล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับผม อ๋อ แล้วนี่ S นี่น่าจะ เอส เอช เอส ห้า เหมือนกัน ครับผม อ่า ก็มี วี คิว ยี่สิบห้า เจ สามสอง สอง เอ Body Alphard Profile ไปสลับฝาหน้านะครับผม อ่า งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ นะครับผม